สวัสดีครับก็อยู่กับช่องป๊อปรถบ้านสุราษฎร์นะครับรถมือสองราคาถูกนะครับต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูนะครับ รถยอดนิยมนะครับรถหรูนะครับผมรถ ระดับผู้บริหารนะครับคันนี้นะครับ ก็เป็น Toyota Camry นะครับ 2.4V ท็อปสุดนะครับ ตัว Navigator นะครับตัวนี้ เป็นรุ่นนะครับ ACV นะครับ440นะครับผมตัวนี้ ก็เป็นรถที่สวยแล้วก็นิยมใช้กันมากนะครับคันหนึ่งนะครับของ Toyota นะครับตัวนี้ ช่วงล่างนะครับคันนี้ก็ ดีมากนะครับวิ่งเลี้ยววิ่งซ้ายขวาสุดไม่มีดังนะครับผมคันนี้ รถเข้าศูนย์ตลอดนะครับรถเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับผมคันนี้รถเดิมๆนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรถไม่เคยชนนะครับคันนี้ ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับคันนี้ซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงนะครับ ก็คันนี้นะครับก็มือเดียวป้ายแดงนะครับเจ้าของซื้อสดออกห้างมานะครับในราคา1 ล้านนะครับ1,700,000นะครับผม เจ้าของซื้อสดออกห้างมานะครับ ในราคา1,700,000นะครับคันนี้ ก็ ซื้อถึงบ้านนะครับคันนี้ก็ซื้อถึงบ้านนะครับลูกค้าก็ service ศูนย์ตลอดนะครับไม่เคยเข้าอู่นอกเลยนะครับคันนี้ ไม่เคยเข้าอู่นอกเลยนะครับเปลี่ยนอะไหล่แท้ศูนย์ ทุกระยะนะครับ ไมล์ก็เป็นไมล์แท้นะครับอยู่ที่230,000 30,000 กว่านะครับ30,000 กว่านิดๆนะครับผม230,000นิดๆนะครับกิโลนะครับผมคันนี้ก็สีสวยนะครับสีก็ให้ประมาณ 90% นะครับสีสวยทั้งคันนะครับก็มีริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับผม ริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมานะครับยางก็เป็นมิชลินนะครับผม ดอกเต็มๆนะครับไม่ค่อยได้ขับด้วยนะครับผมคันนี้ ไม่ค่อยได้ขับด้วยนะครับคันนี้ก็ยางดอกเต็มๆนะครับคันนี้ มิชลินนะครับก็เปลี่ยนมา17,000นะครับลูกค้าก็เปลี่ยนมา 17,000นะครับก็คือรถคันนี้นี่คือเติมน้ำมันขับอย่างเดียวครับ รถไม่เคยติดแก๊สนะครับรถได้เดิมนะครับสีเดิมนะครับสีเดิมนะครับ มีทำสีเป็นบางชิ้นนะครับ ชิ้นเดียวนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นชิ้นหนึ่งนะครับผมด้านหลังนะครับชิ้นเดียวนะครับ ทำสีตรงจุด ชุดแต่งนะครับสเกิร์ตนะครับผมเป็นชุดแต่งนะครับ ติดชุดแต่งนะครับ เดี๋ยวก็จะมาดูรอบๆกันนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูรอบๆรถกันนะครับ ว่ารถมันมีออปชันอะไรบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry นะครับ ปี 2006.2007 รถบ้านมือเดียว เป็นรถ เครื่อง 2.4 นะครับ 2.4V นะครับ ครับเราก็มาดูรอบๆรถกันนะครับ ดูรอบๆรถกันนะครับ สีสวยนะครับ สวยนะครับ ไฟหน้าก็สวยนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ยางนะครับ ก็เป็นมิชลินนะครับ ดอกเต็มๆนะครับผมเป็น ขอบ 17 นะครับ ขอบ 17 เดิมนะครับ เป็นขอบ 17 เดิมติดรถนะครับผมตั้งแต่แรกนะครับผมตั้งแต่ศูนย์นะครับ 215/55 R17 นะครับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับ เซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์คู่หน้านะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ รถเดิมๆจากศูนย์หมดเลยนะครับคันนี้ กุญแจ keyless นะครับ เซ็นเซอร์หลังนะครับ สีสวยๆนะครับ ให้ 90% นะครับ สี มีริ้วรอยเล็กน้อยนะครับ มีริ้วรอยเล็กน้อย รถเดิมบางทั้งคันนะครับคันนี้ มือเปิดโครเมียมนะครับ ดูใกล้ๆนะครับผมเดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ด้านประตูนะครับ แค่เราถือ กุญแจอยู่นะครับ ก็เหมือนกับเราจะเปิดนะครับเขาก็จะเปิดเองนะครับ ประตูก็จะเปิดเองนะครับ โดยที่ไม่ต้องเปิดเลยนะครับ ไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ สี 90% นะครับคันนี้ สวยๆเลยนะครับคันนี้ ใครได้ไปถือว่าใช้ ใครได้ไปใช้เนี่ยถือว่าคุ้มนะครับ ใครได้ไปใช้ถือว่าคุ้มนะครับ ขับทางไกลสบายนะครับ ไร้ปัญหาแน่นอนนะครับคันนี้ เข้าศูนย์ทุกระยะขนาดนี้นะครับ เปลี่ยนอะไหล่แท้ศูนย์ทุกรอบนะครับคันนี้ ตรงทุกรอบนะครับ มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกครั้งนะครับคันนี้ มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกครั้งนะครับคันนี้ สามารถเช็คได้เลยนะครับ มือเดียวนะครับ รถสดมากนะครับ สวยมากนะครับคันนี้ น่าใช้มากนะครับ คันนี้นะครับผมก็ขายอยู่ในราคา319,000 บาทนะครับคันนี้รถบ้านมือเดียวนะครับ Toyota Camry ปี 2006.2007 นะครับ 2.4V นะครับผมตัวนี้ตัวท็อปสุดนะครับ ตัว Navigator นะครับตัวนี้ จัดส่งนะครับเหมือนเดิมนะครับ ก็ จัดส่งได้ทุกจังหวัดนะครับ บริการขับส่งทุกจังหวัดนะครับ บริการถึงที่นะครับผม ราคา319,000 บาทนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ แล้วก็ออปชันต่างๆของรถภายในกันครับ ครับ แล้วก็มาดูภายในกันนะครับ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับผม ระบบไฟฟ้าของในรถใช้การได้ครบนะครับ เซ็นทรัลล็อกนะครับกระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับ นี่ก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะครับพับไฟฟ้านะครับ กระจกออโต้นะครับผมพับนะครับ park sensor นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเซตนะครับผม เซตเบาะนะครับเซตที่1เซตที่2นะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับ พวงมาลัยก็ ปรับได้ตามโหมดนะครับใช้การได้ครบนะครับผมปรับแอร์ปรับออโต้ ปรับลดเสียงเพลงอะไรได้ครบเลยนะครับผมเป็นเปลี่ยนโหมดนะครับผม รถน่าใช้มากนะครับสวยเจ้าของดูแลดีนะครับ book service นะครับอยู่ครบนะครับผมสมุดคู่มือครบนะครับ ตรงนี้ก็ จะใส่ของได้นะครับผมใส่แก้วน้ำใส่อะไรได้นะครับ ฝั่งนี้ก็ใส่แก้วน้ำได้นะครับผมใส่ของนะครับผม นี่ก็ คันนี้ก็ใส่ได้นะครับข้างล่างนี่ก็ใส่ก็มีได้อีกนะครับใส่ได้อีก แอร์นะครับผมออโต้นะครับตัวนี้ครับ ออโต้นะครับผมAC นะครับใช้การได้ครบนะครับวิทยุเดิมนะครับจอ Navigator นะครับผมนำทางนะครับ ใช้การได้ครบปกตินะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นม่านหลังนะครับตัวนี้ก็จะเป็นม่านหลังตรงนี้ก็จะเป็น แอร์นะครับผมแอร์ออกทางเบาะนะครับ ออกทางเบาะตรงนี้นะครับผม ก็จะออกทางก้นนะครับ แอร์ออกทางก้นนะครับทั้งสองฝั่งนะครับใช้การได้ครบนะครับผม ติดฟิล์ม 3M รอบคันนะครับไม่มีล้อแน่นอนครับ ดูด้านในนะครับ แต่มาดูด้านหลังกันนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับใช้การได้ครบนะครับ ไล่ฝ้าคุมอุณหภูมิครบนะครับผมด้านหลัง เบาะไม่ช้ำนะครับสวยงามนะครับด้านหลัง รถไม่เคยติดแก๊สนะครับคันนี้ ด้านบนสะอาดครับผมไม่มีเขม่าไม่มี ควันบุหรี่ไม่มีรอยจุดบุหรี่อะไรนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคันนี้ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับภายในสวยครับภายในสวย พรมโตโยต้าอยู่ครบนะครับผมยังเหมือนเดิมนะครับอยู่เหมือนเดิมนะครับ โลโก้นะครับผมแคมรี่นะครับอยู่นะครับ ภายในอีกรอบนะครับผม สวยทุกจุดนะครับ สีด้านนอก 90% ครับมีเล็กน้อยครับ ริ้วรอยเล็กน้อยครับ โอเคครับ สำหรับภายในนะครับผม เบาะปรับไฟฟ้านะครับใช้การได้ครบนะครับใช้การได้ ทั้ง2เบาะคู่หน้านะครับใช้การได้ครบ โอเคครับสำหรับภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ด้านหน้าด้านหลังของรถกันนะครับด้านหน้าเครื่องแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านหลังที่เก็บยางอะไหล่นะครับผม ครับผมระบบเครื่องยนต์นะครับด้านหน้านะครับรถเดิมนะครับเครื่อง 2.4 นะครับ 2,400 ซีซีนะครับคันนี้ สติกเกอร์คันหน้าอยู่ครบนะครับผมคานเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับคันนี้ ด้านหน้านะครับรถสวยนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักนะครับสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ คานเดิมนะครับเครื่องแห้งๆนะครับ ไม่มีเยิ้มนะครับไม่มีน้ำมันรั่วซึมนะครับ เบาโช้คนะครับสวยงามนะครับทั้งสองฝั่งนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวก็มาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับรถเดิมนะครับด้านหลังก็ สวยงามครับ เม็ดอาร์คซอกเดิมหมดทุกอย่างนะครับผม อยู่ครบนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาดูข้างในกันนะครับกว้างมากนะครับด้านหลังนะครับผม ถาดยังอยู่เลยครับถาดครบยังอยู่เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวมาดูด้านล่างกันนะครับของรถ นี่นะครับผม ซีลยังอยู่เหมือนเดิมเลยนะครับผม ซีลรอยไข่ไก่ก็ยังอยู่ครบนะครับ แม่แรงอุปกรณ์นะครับยางอะไหล่นะครับอยู่ครบนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับอยู่ด้านล่างนี้นะครับผมด้านล่างนี้นะครับให้ดูนะครับด้านล่างนะครับ ซีลยังอยู่สวยนะครับผม ด้านหลังนะครับ โอเคครับผมสำหรับด้านหลังรถนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็โทรมาได้นะครับ 0931274299 นะครับมีบริการจัดส่งทุกจังหวัดนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry ปี 2006.2007 2.4V Navigator นะครับผมเครื่อง2,400 นะครับ cc นะครับคันนี้ รถไม่เคยติดแก๊สรถหน้าหลังเดิมนะครับ สีสวยนะครับ 90% ไมล์อยู่ที่ 230,000 นะครับ 230,000 นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ บริการถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งนะครับคันนี้ ยางดีนะครับผมมิชลีนนะครับเพิ่งเปลี่ยนมา 16,000 กว่าบาทนะครับเจ้าของเพิ่งเปลี่ยนมานะครับรถมือเดียวนะครับรถบ้านมือเดียว คันนี้นะครับ ขับได้ทั่วไทยเลยนะครับผมคันนี้ ของผมก็เปิดราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับคันนี้ 319,000 บาทนะครับ มีบริการจัดส่งนะครับรถพร้อมใช้นะครับผมซื้อไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับคันนี้ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็ โทรมาได้นะครับโทรมาสอบถามได้นะครับ ก็จะมี ข้อมูลนะครับ ผมจะลงข้อมูลไว้ ด้านล่างอีกทีนึงครับสำหรับเพื่อนๆก็สามารถ อ่านได้นะครับ สามารถอ่านได้แล้วก็โทรมาสอบถามได้นะครับ สนใจตรงไหน อยากรู้ข้อมูลตรงไหนของรถอีก สามารถ ทักมาทางไลน์ได้นะครับ ผมจะส่งตั้งไลน์ไว้ด้วยนะครับ จะลงไลน์ไว้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ถามได้นะครับ โอเคครับผมสำหรับ Toyota Camry คันนี้นะครับ ใครสนใจก็โทรมานะครับ คันหน้าก็ มีรีวิวคันไหนมาอีกก็ติดตามชมมาได้นะครับ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ